ภาพจากกล้องของบริษัท EarthCam แสดงให้เห็นว่าวินาทีที่เครื่องบินโดยสารของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ที่มีผู้โดยสารอยู่บนเครื่อง 60 คน และลูกเรืออีก 4 คนชนเข้ากับเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคของกองทัพบกสหรัฐที่มีทหารทั้งหมด 3 นาย จนเกิดแสงสว่างวาบบนท้องฟ้า ก่อนที่จะตกลงสู่แม่น้ำโปโตแมกใกล้กับสนามบินแห่งชาติโรนัลด์เรแกน นอกกรุงวอชิงตันดีซีทั้งสองลำ ทางการระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 300 คน พร้อมกับเรือกู้ภัยและนักประดาน้ำเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงเวลากลางคืน โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 19 คน เจ้าหน้าที่ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าเศร้าสลดอย่างยิ่ง และยังคงเร่งดำเนินการค้นหาต่อไปอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยก็ตาม ขณะที่ชอนดัฟฟี่รัฐมนตรีคมนาคมสหรัฐระบุว่าได้พูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐแล้ว โดยผู้นำสหรัฐนั้นยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งแสดงความเห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งที่ควรป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้ หลังเกิดเหตุหน่วยงานท่าอากาศยานของกรุงวอชิงตันดีซีได้สั่งการให้เครื่องบินที่ทำการบินอยู่ 19 ลำให้ไปลงจอดที่สนามบินดัลเลสเป็นการชั่วคราว พร้อมทั้งประกาศปิดทำการสนามบินแห่งชาติโรนัลด์เรแกนไปจนถึงเวลา 11 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีนี้ตามเวลาท้องถิ่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับอากาศยานพาณิชย์ครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 2009 ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปีดังกล่าว เกิดเหตุเครื่องบินโดยสารตกใส่บ้านเรือนประชาชนขณะที่กำลังลงจอดที่สนามบินในรัฐนิวยอร์กจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 49 คนค่ะ